สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่ น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลกครับ วันนี้เรามานะครับร่วมงานกฐินนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลย เริ่มที่ตั้งแต่ เมื่อเช้าแล้วนะครับ ที่มีการ ตั้ง องค์กฐินนะครับ เป็นของชาวบ้านนะครับ ที่บ้าน แก่งนางครับ ตำบล กกตูม อำเภอดงหลวงนะครับ ซึ่งงานนี้ก็เป็นงาน กฐินนะครับที่ สำนักสงฆ์นะครับ ทรายทองนะครับสำนักสงฆ์ทรายทอง เป็นครั้งแรกที่ได้เดินทางมานะครับโดยไม่ได้ตั้งใจมาเลยนะครับ อันนี้เป็นงานแบบว่าบังเอิญเลยนะครับ ทุกท่าน นี่ครับ ก็จะมีนะครับมีแตงมี มะเขือ มี เขาเรียกว่าอะไรเนาะฟักเนาะน่าจะเป็นฟักหอม อันนี้คิดถึงบางคนเลยครับเพื่อนเคยขายนะนี่เพราะว่าละแวกนี้เนี่ยเป็นถิ่นเพื่อนเลย ห่างจากกกอกประมาณ20 โลนะครับ อันนี้ฟักทองนะครับ โอ้มี สับปะรดด้วยนะครับ นี่ ทำเป็นน่ารักน่ารัก นี่ ทุกท่านจำได้ไหมครับกล้วยเขียวนะครับนี่ อันนี้กล้วยเขียว กล้วยหอมทอง น่าจะเป็นหอมทองนะ เครือใหญ่มากเลย ดูครับ ใหญ่มาก ประมาณ10 หวีได้อันนี้เป็น กล้วยหอมส้มนะ ทุกท่านน่าจะจำได้นะสมัยนั้นเนาะนะครับ ชาวบ้านเอามาขายกันละแวกนี้เขาส่วนมากเขาจะประมาณ ปลูกต้นกล้วย นะครับขาย นะขายกล้วยเนาะ แล้วก็สวนยางพารานะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณว่า ชาวบ้านเขาเอา เขาเรียกว่าหมอนนะครับ มาถวายพร้อมทั้ง ถวายเงินด้วยนะเพื่อเป็นการนะครับร่วม องค์กฐินนะครับ คือพิธีเขาจัดนี่คือวันนี้จะเป็นวันรวมแล้วก็แห่นะแห่ประมาณบ่าย 3 โมงตอนนี้ก็แห่ไปแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่กลับมานะ แห่รอบบ้านนะครับ ทุกท่านอาจจะได้ยินเสียงนะครับ แห่รอบบ้านเลยนะ แห่เสร็จนะครับ เอาส่วนหนึ่งนะมีพระตรงพระไตรนะ อัฐบริขารจำนวนหนึ่งเอาไปแห่ เสร็จแล้วก็จะมารวมที่เดิม นะครับ แล้วเขาก็จะงันก็คือ หมายถึง เขาเรียกว่าอะไรครับฉลององค์กฐินนะโดยจะมีนู่นครับมีทาง เวทีหมอลำนะหมอลำนี่ก็ชาวบ้านเขา ร่วมกันนะครับร่วมกันนะออกจตุปัจจัยในการ จ้างนะครับหมอลำมาเพื่อความสนุกสนานของเขา นี่นะครับ อันนี้คร่าวๆนะทุกท่านนะเดี๋ยวคณะกองยาวนะฮะมาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะฮะ อันนี้ถ่าย เป็นคร่าวๆให้ดูก่อนเนาะ นะครับก็ประมาณนี้ครับงานไม่ใหญ่นะครับเป็นงาน หมู่บ้าน200หลังคาเรือนนะทุกท่านทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเมื่อกี้ได้คุยกันกับ รักษาการเจ้าวาดเพื่อนก็บอกว่า เพื่อนอยู่ที่นี่10 ปีแล้วนะยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่ตอนนี้ สิ่งที่เพื่อนอยากได้ก็คือตอนนี้อยากทำโรงครัวนะซึ่งโรงครัวก็เป็นโรงครัวที่ผุแล้วนะครับ เก่าแล้วนะทุกท่านผมพาไปดูนะ เป็นโรงครัวที่ผุ เป็นเก่าแล้วนะหลังคานู้นหลังคา ประมาณ ไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ต่ำด้วย นะครับ ก็อยากบูรณะเพื่อนบอกนะอยากบูรณะหลังนี้ในการ อาจจะรื้อออกและทำใหม่ให้มันสูงให้มันเป็น ถูกสุขลักษณะนะครับเพราะว่าข้างในทุกท่านดูครับ ประตูก็ไม่ไหวแล้วนะใครดูคลิปนี้แล้วก็ อยากมีความประสงค์ที่อยาก ช่วยทำนุบำรุงนะ อันนี้คือโรงครัวใช่ไหมครับ นี่แหละหลวงพ่อเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้ใหม่เพิ่นว่า ก็เลยฝาก FC ที่เข้ามาดูนะผู้ที่มี ที่ใจบุญนะก็ พิจารณาเอาครับนี่ครับ ไปแล้วครับประตูครับ <laughs> กุญแจก็ล็อกก็ล็อกไม่มีประโยชน์แล้วนะครับเพราะว่ามันหักหมดแล้วนะ นี่ครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ทุกท่าน แต่ถ้าจะให้บูรณะตรงนี้ให้มันดีขึ้นก็คือ น่าจะเปลี่ยนเป็นโครงเหล็กใหม่เพราะว่าไม้มันก็ไปแล้วนะครับปวกขึ้นเป็นสายเลยทุกท่าน นะ นี่ ไม้ก็หักแล้วนะครับหักแล้ว ใครที่ต้องการอยากนะซ่อมแซมหรือ นะครับร่วมนะช่วยกันทำครัวใหม่ให้วัดให้สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็ เดี๋ยว คอมเมนต์มาก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีกำลังทรัพย์เนาะ ลุงจิมมี่ก็ช่วยได้ประมาณนี้เนาะครับเดี๋ยวเราไปดูนะคณะ เขาเรียกว่ากองยาวนะที่ แห่องค์กฐินรอบบ้านนะครับไปดูกันเลยนะครับ มาแล้วครับขบวน แห่ องค์กฐินนะครับ เขาใช้เวลาแห่นะครับ ตั้งแต่ บ่าย 3 โมงนะครับตอนนี้ เกือบ 6 โมงเย็นนะทุกท่าน โอ้ใช้เวลาแบบ ยาวนานด้านข้างก็จะมีประมาณขายของเนาะ นี่ครับ นี่ครับต้นเงินประมาณนี้เด้อต้นเงิน นี่ ส่วนหนึ่งก็มี FC ลุงจิมมี่นะครับร่วมกันนะครับเป็นต้นเงินนะ ประมาณนี้
ผมรถคนเดียวนะเอ้ย
เห็นไหมครับ ชาวบ้านก็ประมาณนี้ครับเพราะว่าขบวนแตกกระจายแล้ว
ครับก็เป็นประจำทุกปีนะครับก็เป็นถือว่า ในงานบุญกฐินนะครับบ้านหวังไสทองหมู่ที่15เฮานะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็น บุญกฐินทั้ง4หมู่เฮาคือเก่าแต่ก็เป็นทั้งตำบลทั้งอำเภอเฮาคือเก่านะครับก็ซอยกันมานะครับแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับบุญกฐินนี่นะครับก็สิเกิดขึ้นบ่ได้ถ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนบ่มีความสามัคคีบ่มีความปองดองสิเฮ็ดขึ้นมาร่วมมือกันร่วมรักร่วม ฮักแพงกันนะครับก็เกิดขึ้นบ่ได้นะครับแล้วก็ปีนี้เฮาก็มีนะครับเจ้าภาพนะครับก็เป็นคุณนะครับสมทวินนะครับประคำนอกคุณ หน่อยสาโทแล้วก็ คุณเทวินสาโทนะครับเพิ่นกับครอบครัวเพิ่นนะครับก็ร่วมเป็นเจ้าภาพองค์กฐินเฮานะครับก็ขอสาธุบุญนำนะครับ
สมทบ100,000รวมแล้วก็ทั้งชาวบ้านเราก็หาเติมเก่งอยู่เลย เฮ็ดต้น เฮ็ดเป็นต้นไผ่ต้นมันนะ เฮ็ดคือบ้านเก่งนางเฮ็ดเอาเป็นตัวอย่างก็คู่คนเจ้าวาดคน ลมแต่ละเฮือนบ่ได้ว่าเฮ็ดแต่เฮือนละ ว่า มันขึ้นกันนะ ยามเพิ่นลงวัด ตับตำดิ่งกับแก้ว สูตับปันตำดิ่งกับแก้วตอนนั้นก็สิไปวัดกันว่า ยามเพิ่นมาบุญกฐินกัน เพิ่นบอกนายกนั่นเพิ่นก็จะได้เด้อนายก เต็มกระตายไงหยอกเว้ย ยายเพิ่นมาก็ตับตำดิ่งกับแก้วเนาะมันกำมือมัน ก็ เราคนนั้นก็ใส่ไปเลย ทานมันขาดอย่าไปโลภ เรากำจัด ความโลภคือการรู้จัก ให้ทานเหมือนกับญาติโยมกำลังใส่บาตรที่เปิดพระสงฆ์กำจัดความโลภ 11ถึงเพ็ญเดือน12จึงจะทำกฐิน แรมคำหนึ่งเดือน11เพ็ญเดือน12ฮอดร้อย สามีภรรยาบุตรีบุตราพี่น้องมิตรสหายวงศาคณาญาติครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายศัตรูหมู่เวรทั้งหลายอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาตินี้
สมุทรและสตะบัวรพันเป็นเขาดูราเทพเจ้าทั้งปวง ดังฝูงข้าทั้งหลาย ขอถวายโอกาสกราบไหว้พระแก่นไทยเจ้าทั้งหลาย คือภูมิเทวดา อากาสเทวดา
ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะทุกท่านนะต่อไปก็เดี๋ยวเราไปฟัง ยอดรวมนะครับของ ต้นกฐินนะครับว่าจะได้เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ
กรุณามีจิตปาสทะเลื่อมใสในพระรัตนตรัยแล้วจบไปแล้วโดยกุศลกรรมจงเข้ามาฟังธรรมเทศนาเพื่อให้คำคูณแก่สัพพัญญูเจ้าแล้วจงกำจัดสิ่ง
พระพุทธานัง อังคาปัตโตปโมทันติสุนัข
ครับ มา นี่คือยอดยังไม่ทันนิ่งนะครับมีคุณจินตนานะครับทองลักษีนะครับเพิ่งการร่วมต่อยอดให้อีกนะครับ200 บาทครับ
เป็นรวมแล้วเป็นเท่าไหร่นะครับ 70,000
รวมแล้วนะครับเป็นเงิน 76,452 บาทนะครับอันนี้คือยอดยังไม่นิ่งนะครับ
อ๋อยอดยังไม่นิ่งนะครับ
เพราะว่าทองที่เราได้ส่งไป ต่างจังหวัดนะครับท่านก็ยังเก็บมาไม่ครบนะครับท่านก็ได้ว่าขอเวลาเก็บซองก่อนรวบรวมซองก่อนนะครับ
อ๋อยังไม่มา ผู้ซอยครับเขียนใส่หนาซ่องตัวใหญ่ให้ผมเนี่ย
ก็จะมาเรื่อยๆนะครับ
ไอ้ยอดร่วมเขียนใส่หนาซ่องตัวใหญ่ให้ผมเนี่ย นะครับ เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ครับคือ ตัวยอดนี้คือเรายังไม่สรุปนะสรุปแค่ตรงนี้ก่อนนะครับจำนวน70,000 เท่าไหร่นะ
76,452 บาทครับ
เลขสวยครับเลขสวยครับทุกท่าน
เลขอย่างสวยเลยครับ
นี่ครับเลขอย่างสวยอันนี้ยังไม่นิ่งนะครับรอนะครับพี่น้องนะอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับที่ทางผู้ใหญ่เพิ่งได้ส่งไปนะครับโอเคครับไลน์นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับปีหน้านะครับปีหน้าฟ้าใหม่ฝาก FC ด้วยนะครับนะฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณแอดมินนะครับสวัสดีครับ